อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่สองร้อยแปดสิบแปด ท่านแม่ เสียงเกอเห็นมารดาเดินเข้ามา ก็เดินเข้าไปยื่นมือขึ้น หวังให้นางอุ้มตน อี้เกอเห็นแล้วก็ร้อนใจ เขายังเดินได้ไม่คล่องเท่าพี่ชาย จึงใช้เท้าและมือคลานไปหานางแทน แต่ความเร็วกลับไม่ด้อยไปกว่าเสียงเกอเลย เขายังไม่ค่อยพูดจา เพียงขยับกายเข้าหาอ้อมอกของเจินเมี่ยว แล้วเบียดเสียงเกอออกไป เสียงเกอเบ้ปากจะร้องไห้ แต่คิดไม่ถึงว่าอี้เกอกลับหันมาแล้วหอมแก้มเขาคราหนึ่ง เขาจึงไม่ร้องไห้แล้ว เจินเมี่ยวถึงกับพูดไม่ออก นางยกมือขึ้นกอดทั้งสอง แล้วหอมแก้มพวกเขา ก่อนเอ่ยว่า เสียงเกอกับอี้เกออย่าดื้อล่ะ เดี๋ยวแม่กลับมาจะทำของอร่อยๆให้พวกเจ้ากิน เสียงเกอพยักหน้าด้วยสีหน้าเรียบเฉย ส่วนอี้เกอนั้นยิ้มจนแทบไม่เห็นตา เขาปรบมือด้วยความดีใจยิ่ง เจินเมี่ยวคิดอยู่เงียบๆว่าผู้ใดว่าอี้เกอไม่รู้ประสาเล่า เจ้าเด็กอ้วนนี่เข้าใจอันใดได้ดีทีเดียว ความกังวลก่อนหน้านี้ของนางช่างไร้ความหมายจริงๆ ส่วนเรื่องที่เขาคิดถึงแต่การกินนั้น เฮ้อเฮ้อ อย่างไรจวนกัวกงก็เป็นตระกูลใหญ่ร่ำรวย เขาไม่จำเป็นต้องเก่งกาจโดดเด่นอันใด ก็มีกินไปจนตาย เมื่อกำชับสาวใช้ทั้งหลายให้ดูแลเด็กน้อยทั้งสองอย่างดีแล้ว เจินเมี่ยวก็พาชิงใต้และเหยาหงออกไปทันที ระหว่างทางบังเอิญพบเข้ากับรถม้าของฉงสี่เซียนจู นางจึงปีนเข้ามาในรถม้าเจินเมี่ยวอย่างไม่เกรงใจเลยสักนิด กล่าวไปแล้วฉงสี่เซียนจูก็อายุมากกว่าเจินเมี่ยวอยู่สักหน่อย ทว่ายามนี้กลับยังไม่ออกเรือน คล้ายมีความสุขยิ่งที่เป็นเช่นนี้ แต่ที่แปลกคือเจ้าอินจังกงจูกลับปล่อยตามใจนาง ฉงสี่เซียนจูหยิบขนมชิ้นหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมากิน แล้วยิ้มพลางพูดว่า จาหมิง อยู่กับเจ้านั้นสบายใจที่สุดจริงๆ ระยะนี้ผู้ใดเห็นข้าก็มักจะเป็นห่วงกับชีวิตบั้นปลายของข้าอยู่เสมอ ข้าก็เป็นห่วงเช่นกัน เจินเมี่ยวเอ่ยด้วยรอยยิ้มตาหยี ฉงสี่เซียนจูยื่นมือออกมาหยิกแก้มนาง แล้วเอ่ยเสียงเรียบว่า ชูหยาเขียนจดหมายมาหาเจ้าแล้วใช่หรือไม่ เจินเมี่ยวพยักหน้า ท่านก็ได้รับแล้วหรือ เวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆ พริบตานางก็มีบุตรชายเสียแล้ว ทั้งยังเป็นหวงโฮ่ที่ใหญ่ที่สุดเสียด้วย เอ่ยถึงตรงนี้ทั้งสองก็หันไปสบตากัน แล้วหัวเราะออกมา หมานเหวยไม่เหมือนกับต้าโจว ภรรยาทั้งหลายในพระบรมวงศานุวงศ์นั้น ยากจะแบ่งว่าผู้ใดใหญ่กว่าผู้ใด แต่ในจดหมายของชูหยานั้น นางได้เขียนเอาไว้ว่า ไม่มีอันใดยากเลย แค่เขี่ยพวกที่คิดจะปีนป่ายขึ้นมาเหล่านั้นให้ตกลงไปก็ไม่มีผู้ใดแย่งชิงกับข้าได้แล้วคนทั้งสองลงจากรถม้าด้วยกันก็ถูกเชิญเข้าไปในจวน เมื่อถึงห้องรับรองเจินเมี่ยวจึงเห็นว่าพระชายาหยงอ๋องมิได้มาด้วย หลังจากทักทายกับคนคุ้นเคยเรียบร้อยแล้ว นางกับฉงสี่เซียนจู่ก็หาที่นั่งในมุมมุมหนึ่ง ฉงสี่เซียนจู่กวาดตามองคราหนึ่ง แล้วเอ่ยเสียงแผ่วว่า องค์หญิงฟางหลงก็มาด้วย เจินเมี่ยวขมวดคิ้วขึ้นทันที โดยไม่รู้ตัว องค์หญิงฟางโหรอยู่ในช่วงเจริญวัย ตอนนี้นางได้กลายเป็นสาวน้อย ผู้แสนงดงามไปเสียแล้ว ได้ยินข่าวแว่วมาว่า เจ้าเฟิงตี้จะให้นางมั่นหมายกับเจียงเฉิน บัณฑิตผู้สอบได้อันดับสาม แน่นอนว่าเรื่องนี้มิได้มีการพูดกันอย่างเปิดเผย แต่แค่ได้ยินเช่นนี้ก็มากพอจะทำให้คนขัดใจยิ่งแล้ว ญาติผู้พี่ เหตุใดจึงมาหลบที่นี่เล่า องค์หญิงฟางหลงเดินเข้ามา นางชำเลืองมองเจินเมี่ยวคราหนึ่ง แล้วแค่นเสียงขึ้นจมูกทันที เดิมก็นั่งอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้ว ฉงสี่เซียนจู่เอ่ยเสียงเรียบ โอ๊ย นั่งตรงนี้มันไกลเกินไป พี่สะใภ้สิบสาม เชิญคุณชายจีนมาด้วย ประเดี๋ยวคงฟังเสียงดนตรีไม่ถนัดแน่ องค์หญิงก็ทราบดีว่าข้าชอบเดินหมากรุกเท่านั้น เรื่องฟังเพลงบรรเลงอันใดมิสำคัญหรอก ฮึ ตามใจท่านเถิด องค์หญิงฟางโหรถูกหักหน้าเช่นนั้น ก็เดินกระทืบเท้าออกไป ก่อนหน้านี้ยังหันมาถลึงตาใส่เจินเมี่ยวด้วย คนทั้งสองไม่ใยดีอันใด ยังคงสนทนากันต่อไป งานเลี้ยงฉลองดำเนินไปครึ่งทางแล้ว เจินเมี่ยวจึงเอ่ยอ้างว่าจะไปห้องปลดทุกข์ นางหยิบแป้งประทินผิวที่เตรียมเอาไว้ออกมาทาหน้าให้ขาวซีด แล้วใช้คันส่องขนาดเท่าฝ่ามือขึ้นมาส่องดูอยู่เป็นนาน เมื่อมั่นใจว่าเหมือนคนไม่สบายแล้ว จึงกลับไปเอ่ยขออภัยกับพระชายาอานจิ้นอ๋อง อาจเพราะระหว่างทางมีลมพัดแรง จึงรู้สึกไม่ค่อยสบายนัก คงต้องขอตัวกลับก่อนแล้ว พระชายาอานจิ้นอ๋องเห็นท่าทางของนางแล้ว ก็มิกล้าเอ่ยรั้ง จึงเพียงพูดว่า ข้าจะให้คนไปส่งเจ้าเอง มิเป็นไรเจ้าค่ะ ข้าไปส่งจาหมิงเอง ฉงสี่เซียนจู่เอ่ยขึ้น ทั้งสองออกจากห้องรับรองไป ขณะที่กำลังจะผ่านสวนดอกไม้ ก็บังเอิญพบเข้ากับจินเฮา จินเฮาดูผอมลงไปเล็กน้อย แต่กลับยิ่งดูรูปงามดั่งเซียน หิมะแรกในสวนดอกไม้ยังคงเกาะติดอยู่บนยอดไม้ เขาสวมชุดสีขาวทั้งร่าง เดินเข้ามา ด้านหลังมีเด็กน้อยใส่ชุดสีเขียว อุ้มพิณตามมาด้วย ช่างดูคล้ายเซียนในหมู่มวลมนุษย์จริงๆ เมื่อบุคคลดั่งเซียนผู้นี้พบเจินเมี่ยว เขาพลันชะงักไป และหยุดฝีเท้าลง เจินเมี่ยวที่เดิมคิดจะเดินผ่านไปเสีย จึงจำต้องหยุดทักทายด้วยเช่นกัน คุณชายจิน เจินฮูหยิน จินเฮากวาดตามองใบหน้าอันขาวซีดของเจินเมี่ยว ในแววตาอันอบอุ่นนั้นมีความเป็นห่วงอยู่หลายส่วน สีหน้าฮูหยินดูไม่ดีเลย ไม่สบายใช่หรือไม่ เจินเมี่ยวอึ้งไป นางเพียงรู้สึกว่าคนผู้นี้ยายต้องใส่ใจกับคนที่รู้จักกันเพียงผิวเผินด้วย แต่ยังคงยิ้มตอบตามมารยาทว่า มิเป็นอันใดมาก คุณชายจะไปบรรเลงพิณกระมัง เช่นนั้นเราขอตัวก่อนแล้ว โอกาสที่จะได้พบกับเจินเมี่ยวนั้นมีน้อยนิดยิ่ง แม้ฉงสี่เซียนจู่อยู่ด้วย เขาก็ยังอดร้องขึ้นมามิได้ว่า เดี๋ยวก่อน คุณชายจินมีเรื่องอันใดหรือ เจินเมี่ยวหุบยิ้มทันที จินเฮาอยากจะรู้จริงๆว่าเหตุใดตั้งแต่พบนางในวัดต้าฝูครั้งนั้น เขาก็แปลกไป เขารู้สึกอยู่บ่อยๆ ว่าเคยพบนางที่ไหนสักที่ ระยะนี้ยิ่งประหลาดเข้าไปใหญ่ ในฝันของเขามักมีภาพคนทั้งสองอยู่ด้วยกันเสมอ เมื่อตื่นขึ้นกลับลืมสิ้นจนหมด ทว่าความงุนงงสงสัยนั้นกลับติดอยู่ในใจไม่รู้คาย จนกระทั่ง กระทั่งคืนนั้น เขาฝันว่าได้รับกลมาบทหนึ่ง เมื่อตื่นขึ้นกลับยังจำมันได้อย่างชัดเจน จึงรีบบันทึกเอาไว้ จินเฮาล้วงมือเข้าไปในอก แล้วหยิบผ้าผืนหนึ่งออกมา เขายิ้มแล้วเอ่ยว่า ได้ยินว่าเจินฮูหยินเก่งกาจด้านบทกล เคยอ่านบ้างหรือไม่ เขาขี้ผ้าออก แม้สีหน้าจะดูเรียบเฉย แต่กลับยากจะปิดบังความตื่นเต้นในแววตาได้ เจินเมี่ยวรู้สึกรำคาญใจยิ่งนัก อากาศหนาวเช่นนี้ ทั้งนางยังแกล้งป่วยอยู่ด้วย ผู้ใดจะมีอารมณ์มาอ่านกลเล่า นางอยากจะกลับไปให้นมบุตรเหลือเกินแล้ว นางหรี่ตามองอย่างไม่ใส่ใจนัก แต่กลับตะลึงลานไปทันที นางรับผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นมาอย่างมิอาจห้ามตนได้ หากเป็นดั่งแรกพบรัก เหตุใดจักต้องพรากจากหาย ยามนี้คนเปลี่ยนไป แต่เฉไฉบอกคนรักมักเปลี่ยนง่าย เป็นกลที่ดียิ่ง ฉงสี่เซียนจู่ที่อยู่ข้างๆเห็นแล้ว ก็อดเอ่ยชมมิได้ เจินเมี่ยวจึงมีสติคืนมา นางมองจินเฮาด้วยความตกตะลึงอยู่หลายส่วน หรือที่นางรู้สึกมาตลอดว่าคนผู้นี้ดูแปลกๆ เพราะเขาเป็นคนบ้านเดียวกับนาง ใช่แล้ว เขาต้องเคยได้ยินเรื่องที่นางเขียนบทกวีให้กับซื่อจือแน่ ถึงได้มาหานางเพื่อพิสูจน์ความจริง เจินฮูหยินคิดว่าเป็นอย่างไรบ้าง จินเฮามองเจินเมี่ยวคล้ายต้องการให้นางตอบให้ได้ เจินเมี่ยวเลียริมฝีปากที่แห้งผากของตน เป็นบทกลอนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่ในใจนางกลับเอ่ยว่าคนผู้นี้ช่างไม่ฉลาดเอาเสียเลย ต่อให้รู้ว่ามาจากที่เดียวกัน แต่คงไม่สะดวกที่จะพูดคุยกันตรงนี้แน่ ทั้งยังพูดต่อหน้าคนมากมายถึงเพียงนี้ อีกอย่างแม้รู้ว่ามาจากที่เดียวกันแล้วอย่างไรเล่า กลับไปไม่ได้แล้วเสียหน่อย หรือต้องให้มองหน้าน้ำตาคลอ เพราะได้พบกับคนบ้านเดียวกัน เมื่อเห็นท่าทีแปลกไปของเจินเมี่ยว จินเฮาจึงอดเอ่ยถามมิได้ว่า กลอนนี้ฮูหยินเป็นคนแต่งหรือไม่ เขามีลางสังหรณ์ว่าหากพลาดครั้งนี้ไปแล้ว คนทั้งสองคงยากจะมีโอกาสได้พบกันอีก เขาจึงต้องถามให้แน่ใจ จึงจะยอมรามือ เจินเมี่ยวมีสีหน้าปั้นยากขึ้นมาทันที คล้ายมีสิ่งใดไม่ถูกต้อง นางทำใจให้นิ่งอย่างรวดเร็ว แล้วกลับมามีท่าทีปกติเช่นเดิม คุณชายจินเย้าเล่นแล้ว ข้าความรู้น้อย ไหนเลยจะเขียนบทกลอนเช่นนี้ได้ความผิดหวังบนใบหน้าของจินเฮานั้นชัดเจนยิ่ง ต่อให้เจินเมี่ยวโง่เขลาเพียงใด ก็รู้ได้ในทันทีว่าคนตรงหน้าไม่มีทางมาจากที่เดียวกันกับนางแน่ ทว่าบทกลอนนี้เขาได้แต่ใดมาเล่า นางกดความสงสัยตนไว้ แล้วเอ่ยออกไปอย่างไม่คิดจะอยู่ต่อว่า ไม่รบกวนเวลาคุณชายแล้วเมื่อเห็นคนผู้นั้นรีบร้อนจากไป จินเฮาก็ถอนสายตากลับมาทันที เขาได้แต่ยิ้มเหยาะตน แล้วก้าวเท้ามุ่งหน้าไปยังห้องรับรองที่จัดงานเลี้ยงฉลองอยู่ เสียงรถม้าเหยียบบดลงบนหิมะที่กองอยู่บนพื้น เกิดเป็นเสียงกึกกึกกักกัก ภายในรถม้ากลับเงียบสงบยิ่ง จาหมิง เจ้ากับคุณชายจินผู้นั้นคุ้นเคยกันมากหรือฉงสี่เซียนจู่เอ่ยทำลายความเงียบลง เจินเมี่ยวที่เอาแต่จมดิ่งกับความคิด ได้ยินเช่นนั้นจึงส่ายหน้า เคยพบหน้ากันแค่ไม่กี่ครา ฉงสี่เซียนจู่ยิ้ม ท่าทีที่เขามีต่อเจ้าออกจะแปลกอยู่สักหน่อย ประหนึ่งได้พบคนคุ้นเคยกันกระนั้น ประกายไฟสายหนึ่งวาดผ่านความคิดของเจินเมี่ยวไป ทำให้ความสับสนทุกอย่างสลายหายไป นางนึกถึงท่าทีแข็งเขี้ยวเคี้ยวฟัน ยามหลัวเทียนเฉิงเอ่ยถึงจินเฮา ทั้งยังมีเรื่องความฝันนั้นที่เขาเคยพูดถึงอีก นางจึงเริ่มเข้าใจต้นสายปลายเหตุขึ้นมาลางๆแล้ว อาจจะใช่กระมัง ขณะกำลังพูดอยู่ ชิงใต้ได้กระโจนเข้ามา ดึงร่างนางให้หมอบลงส่วนเหยาหงก็กระโจนเข้าหาฉงสี่เซียนจู ลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งเข้าทางหน้าต่าง ปักแน่นลงบนผนังภายในรถม้า เหยาหงจึงกระโดดลงจากรถม้า วิ่งตามออกไป คนทั้งสองที่อยู่ในรถม้า ต่างอึ้งงันแล้วสบตากันเลิกลาก พลันได้ยินเสียงอาหูที่อยู่ด้านนอกตะโกนขึ้นว่า ต้าไหนในท่านเป็นอันใดหรือไม่ ตอนนี้เราหนีจากธนูลับนั้นได้แล้ว อาหู รีบควบม้าเร็วอีกหน่อย รีบกลับจวนกันเถิด เจินเมี่ยวร้องเสียงสูงขึ้น รถม้าเร่งความเร็วขึ้นอีก ไม่นานเหยาหงก็กลับมา นางส่ายหน้าแล้วเอ่ยว่า ตามไม่ทัน อีกฝ่ายซ่อนอยู่ในที่ลับ ธนูดอกแรกน่าจะยิงเข้าใส่คนควบรถม้า เมื่อไม่สำเร็จ มันจึงยิงเข้ามาในรถม้าอีกหลายดอกแล้วหนีไป เจินเมี่ยวเข้าใจความหมายของเหยาหงทันที ดูท่าคนในที่ลับผู้นั้นคงคิดจะจับเป็น แต่เมื่อโจมตีไม่ได้จึงยิงสุ่ม หากนางตายคงดีไม่น้อย แต่ถ้ายิงไม่ตายก็ไม่เป็นอันใด จึงได้หนีไปทันที โชคดีที่การเดินทางหลังจากนั้นเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่นานนางก็กลับถึงจวนเจิ้นกัวกง จาหมิง เกิดเรื่องอันใดขึ้น เจ้าไปมีเรื่องกับผู้ใดมาหรือ เจินเมี่ยวส่ายหน้า เกรงว่าคงมิใช่เรื่องธรรมดาแน่ ฉงสี่ อย่าเพิ่งกลับเลย รอให้ทุกอย่างกระจ่างก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกที ข้าจะให้คนส่งจดหมายไปที่วังองค์หญิงก่อน หลัวเทียนเฉิงยังไม่กลับจวน เจินเมี่ยวกลัวว่าฮูหยินผู้เฒ่าจะเป็นกังวล จึงมิได้บอก ได้แต่ลอบกำชับองครักษ์กับบ่าวไพร่ในจวน ให้ระแวดระวังไว้ แล้วแบ่งอีกหลายคนไปคอยเดินลาดตระเวนภายในจวน ทั้งยังลอบส่งคนอีกสองสามคน ออกไปสอบถามสถานการณ์ภายนอก เมื่อถึงยามพบค่ำ ฉงสี่เซียนจู่กับอดรนทนไม่ได้แล้ว นางจึงเอ่ยว่า ข้ากลัวพระมารดาจะเป็นห่วง คงมิอาจค้างแรมอยู่ข้างนอกได้ เวลานี้เอง ไปหลิงก็เข้ามารายงานว่า ต้าไหนในเจ้าคะ มีคนมาจากวังจังกงจู่เจ้าค่ะ รีบเชิญเข้ามาเร็ว ผู้ที่มาคือหญิงรับใช้คนสนิทของจังกงจู่นั่นเอง เมื่อนางเข้ามาก็เอ่ยว่า เซียนจู่ จังกงจู่ให้บ่าวมาเรียนว่าข้างนอกไม่ปลอดภัย วันนี้ให้ท่านพักอยู่ที่นี่ก่อนเจ้าค่ะฉงสี่เซียนจู่ใจเต้นรัวขึ้นมา นางสอบถามสาวใช้ผู้นั้นอยู่หลายคำ แต่นางก็บอกอันใดมิได้ จึงให้นางออกไป แล้วหันมาพูดกับเจินเมี่ยว ด้วยสีหน้าจริงจังว่า จาหมิง เกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ เจินเมี่ยวยิ้มขื่น พางเอ่ยว่า เกรงว่าคงมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จวนอานจิ้นอ๋องแล้ว อย่างไรก็รอดูก่อนเถิดเมื่อเวลาล่วงเข้าราตรี หลัวเทียนเฉิงจึงกลับมาเสียที บนชุดเกราะของเขามีรอยเลือดกระจายเป็นจุดๆ เขาเข้ามากอดเจินเมี่ยวไว้ทันที โดยไม่สนใจแม้จะถอดมันออกก่อน เจียวเจียว ข้ากลับมาแล้ว เจินเมี่ยวมือเย็นไปหมด นางรีบรินชาร้อนให้เขาทันที หลัวเทียนเฉิงดื่มหมดในคราวเดียว แล้วจึงเอ่ยว่า อานจิ้นอ๋อง ร่วมมือกับตู้เยี่ยนเซิง ก่อกบฏจึงเกิดการสู้กันทั้งภายในและนอกวัง ยังดีที่ข้าเตรียมการไว้นานแล้ว จึงช่วยฝ่าบาทเอาไว้ได้ เจินเมี่ยวฟังแล้วใจเต้นรัวด้วยความตกใจ แล้วเหตุใดจึงกลับมาดึกนักเล่า หลัวเทียนเฉิงแค่นยิ้มเย็น อานจิ้นอ๋องเป็นคนฉลาดนัก เขาฉวยโอกาสกักตัวคนที่ไปร่วมงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของพระชายา เพื่อดึงความสนใจจากบรรดาขุนนาง หลังจากจัดการเขาได้แล้ว ข้าจึงต้องไปช่วยคนที่จวนอานจิ้นอ๋องอีก ทำให้เสียเวลาไปมาก เขานึกถึงคำพูดก่อนตายของอานจิ้นอ๋องขึ้นมา ความเย็นเยียบสายหนึ่งพันแพร่กระจายไปทั่วหัวใจ อานจิ้นอ๋องพูดว่า แม่ทัพหลัว ท่านเก่งกาจนัก น่าเกรงขามดุจสุนัขตัวหนึ่งที่ปกป้องเจ้านายด้วยความซื่อสัตย์ บิดาท่านทราบหรือไม่ อานจิ้นอ๋องพูดประโยคนี้จบก็ตายไปอย่างสง่างาม หลัวเทียนเฉิงที่มีสีหน้าเรียบเฉยคล้ายไม่เข้าใจอันใดที่เขาพูด แต่ในใจกลับบ้าคลั่งขึ้นมาแล้ว แต่เขามิอาจแสดงอันใดออกมาได้ ด้วยกลัวว่าเจาเฟิงตี้จะเกิดความสงสัย เจินเมี่ยวผลักเขาคราหนึ่ง ซื่อจือ ท่านไปอาบน้ำก่อนเถิด ทั้งตัวมีแต่กลิ่นคาวเลือด อืม หลัวเทียนเฉิงพยักหน้า แล้วหมุนกายจากไป แต่ก็ชะงักหยุดอีกครั้ง ก่อนจะเอ่ยถามอย่างไม่วางใจว่า เสียงเกอกับอี้เกอเล่า หลับอยู่ที่ห้องด้านข้างนี้เอง เมื่อได้ยินคำตอบของเจินเมี่ยว เขาจึงผ่อนคลายลง แล้วเดินไปที่ห้องอาบน้ำ อาจเพราะกลิ่นคาวเลือดบนตัวนั้นแรงเกินไป หลัวเทียนเฉิงจึงอาบน้ำอยู่นาน ก็ไม่กลับมาเสียที ไม่รู้เหตุใด เจินเมี่ยวจึงรู้สึกวุ่นวายใจ จนนั่งไม่ติดที่ นางให้ไปหลิงไปแจ้งข่าว แก่ฉงสี่เซียนจู่ที่ห้องรับรองก่อน นางจะได้มิวิตกกังวลจนเกินไป นางเดินกลับไปกลับมาอยู่สองครา ในที่สุดก็มีเรื่องให้ทำแล้ว ชิงเกอ ในห้องครัวเล็ก ยังมีเนื้ออะไรเหลืออยู่บ้าง ยังมีไก่อีกครึ่งตัว เนื้อกวางและเนื้อหมูสองสามชิ้นเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวก้าวเท้าไปที่ห้องครัวเล็ก นางเลือกเนื้อหมูติดมันและเนื้อกวางนำมาสับให้เละ ปรุงรส ปั้นเป็นลูกชิ้นเล็กๆ แล้วใส่ลงไปในหม้อที่กำลังเดือด ใส่น้ำแกงไก่ หอม และอื่นๆ ตามด้วยเห็ดหูหนู ไม่นานกลิ่นหอมก็โชยออกมา ชิงเกอรีบยกถ้วยลายครามใบใหญ่มาใส่น้ำแกง แล้วเดินตามหลังเจินเมี่ยวกลับไปที่ห้อง กลิ่นหอมอันใดกัน หลัวเทียนเฉิงอาบน้ำเสร็จกลับมาไม่เห็นเจินเมี่ยว จึงนอนใจลอยอยู่บนเตียง เมื่อได้กลิ่นหอมจึงลุกขึ้นใส่รองเท้า แล้วเดินออกมาจากห้องด้านใน เจินเมี่ยวเงยหน้าขึ้นยิ้ม ข้าทำน้ำแกงลูกชิ้นเนื้อกวาง วันนี้ท่านเหนื่อยมามากแล้ว รีบมากินเร็วเข้าเถิด หลัวเทียนเฉิงมีสีหน้าแปลกใจเล็กน้อย นางใช้คำว่าเหนื่อยกับเขา มันไม่ค่อยเหมาะสมนัก อย่างไรเสียการฆ่าคนจนเหนื่อย ก็มิใช่เรื่องที่น่าเทิดทูนอันใด ภรรยาเขาออกจะใจกว้างเกินไปสักหน่อยหรือไม่ แต่ก็ยังรู้สึกอบอุ่นหัวใจอยู่ดี เขาจึงเดินเข้าไปนั่งลง พร้อมทั้งรับตะเกียบกับถ้วยข้าวจากเจินเมี่ยวมากิน เจินเมี่ยวนั่งลงข้างเขา คนทั้งสองกินข้าวถ้วยใหญ่หมดไปอย่างรวดเร็ว ปลายจมูกต่างมีเหงื่อผุดขึ้นมา กินเสร็จก็กลับไปพักผ่อนในห้องพร้อมกัน หลัวเทียนเฉิงมีเรื่องให้คิดหนัก เดิมคิดว่าจะนอนไม่หลับตลอดคืน คิดไม่ถึงว่าเมื่อแกงร้อนๆตกถึงท้อง กลับหลับสบายยิ่ง เมื่อลืมตาขึ้นมา เจินเมี่ยวกลับลุกออกจากเตียงไปแล้ว เขาผุดลุกขึ้นมาทันที เจินเมี่ยวยิ้มแล้วเอ่ยว่า ไม่ต้องตกใจ ท่านมิได้ตื่นสาย ข้าแค่ตื่นเร็วเท่านั้น เมื่อหลัวเทียนเฉิงมองไป ก็เห็นชุดขุนนาง รองเท้าและอื่นๆ ถูกจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว จึงโล่งใจได้ เมื่อแต่งตัวเรียบร้อย ก็ออกจากจวนไป ฉงสี่เซียนจู่ตื่นเช้าเช่นเดียวกัน นางมิทันอยู่กินข้าวด้วยซ้ำ ก็ขอตัวกลับก่อน เจินเมี่ยวจึงเอ่ยรั้งไว้ว่า มิสู้รออีกสักประเดี๋ยวค่อยกลับ น่ากลัวว่าข้างนอกจะยังยุ่งวุ่นวายอยู่ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเพียงนี้ ข้ารู้สึกเป็นห่วงพระมารดายิ่ง นางเองก็คงห่วงข้าเช่นกัน รีบกลับก่อนดีกว่าจะได้สบายใจ เจินเมี่ยวไร้หนทางรั้งแล้ว จึงได้แต่สั่งให้เหยาหงไปส่งนาง หลังจากเหตุการณ์นั้น ผู้คนก็ยังหวาดหวั่นกันไปอีกหลายวัน แม้แต่แผงลอยตามถนนยังลดน้อยลงตามไปด้วย คนทั่วไปก็ออกมาข้างนอกน้อยลง มีเพียงทหารกลุ่มหนึ่งของหน่วยองครักษ์จินหลิน กับหน่วยกองกำลังทหารม้าทั้งห้าเท่านั้น ที่ลาดตระเวนไปทั่วเมือง และจับกุมคนไปโดยไม่ไต่สวนอันใดทั้งสิ้น หลังจากนั้นเจินเมี่ยวถึงทราบว่าผู้คนส่วนมากที่ไปร่วมงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของพระชายาอานจิ้นอ๋องนั้นปลอดภัยดี มีส่วนน้อยที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่องค์หญิงฟางโหรวกลับถูกจับเป็นตัวประกัน เพราะฐานะที่สูงส่งของนางตอนที่ถูกช่วยมานางได้รับบาดเจ็บสาหัสที่หัวเข่า ข่าวลือบอกว่าถึงกับขาเป๋เลยทีเดียว ซื่อจือ องค์หญิงฟางโหรขาพิการจริงๆหรือ หลัวเทียนเฉิงพยักหน้าโดยไม่เห็นว่าสำคัญอันใด คงใช่กระมัง ข้ามิได้ใส่ใจ เรื่องนี้มิใช่สาระสำคัญ ยามนี้ฝ่าบาททรงกริ้วอย่างยิ่ง ห้องขังแทบไม่พอขังคนแล้ว อีกสามวันให้หลังก็จะนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาประหารเสียประจานแล้ว เขาพูดจบก็คอยสังเกตสีหน้าของเจินเมี่ยว เจินเมี่ยวรู้สึกเศร้าใจเล็กน้อย จึงถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า ก่อกบฏต้องประหารเก้าชั่วโคตร อานจิ้นอ๋องเป็นเชื้อพระวงศ์ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเขาคงมีไม่น้อย คงต้องมีคนตายไปมากทีเดียว นางพูดจบก็ถอนหายใจอีกครั้ง แล้วหยิบผ้าปักที่วางอยู่ด้านข้างขึ้นมาทำต่อ หลัวเทียนเฉิงอึ้งงันไป เจียวเจียวไม่ได้ใส่ใจจวินเฮ่าที่กำลังจะถูกประหารผู้นั้นเลยสักนิด ควรต้องทราบว่าคนมากมายในเมืองหลวงต่างมาขอร้องเขา ให้เขาช่วยขอร้องฝ่าบาท เพื่อให้คนที่ทุกคนเรียกว่าคุณชายจินพ้นผิด ฮึ คนผู้นั้นมีอันใดดีหรือ จึงมีคนมากมายมาขอร้องแทน เจินเมี่ยวมิได้เอ่ยถึงเรื่องของจินเฮ่า ทำให้หลัวเทียนเฉิงดีใจอย่างที่สุด แต่ก็เกิดความลังเลด้วยเช่นกัน เจียวเจียวคงลืมไปกระมัง หากภายหน้านางทราบเข้า จะรู้สึกอันใดหรือไม่ ไม่ได้ เขามิอาจปล่อยให้คนผู้นั้นกลายเป็นสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจของเจียวเจียวเด็ดขาด หากจินเฮ่าตายไปเช่นนี้ โดยที่เขามิได้เอ่ยให้เจียวเจียวรู้ ย่อมต้องรู้สึกติดค้างอยู่ในใจเช่นนี้ไปตลอด เขาควรมีความเชื่อมั่น เชื่อว่าเจียวเจียวมิได้ใยดีต่อจินเฮ่าสักนิด อีกนัยหนึ่งคือ เขาอยากให้เจียวเจียวมอบความเชื่อมั่นนี้ให้กับเขา ให้เขาเห็นด้วยตาตนเอง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ